ผมทำงานส่งของอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ซึ่งจะต้องขับรถส่งของในเชียงรายและก็จังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอนอะไรแบบนั้นครับ วันนั้นมันมืดค่ำแล้วนะครับ แต่หัวหน้ากลับบอกให้ผมนั้น ได้ไปส่งของอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ลูกค้าได้ส่ง location มาให้แล้ว พอได้กดดู location ตามที่ลูกค้าได้ส่งมา ถนนหนทางมันค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นป่าเป็นเขาอะไรแบบนั้น ซึ่งเส้นทางในจังหวัดทางภาคเหนือ มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับ ผมได้แต่พูดถามเฒ่าแก่ไปนะครับว่า จำเป็นต้องไปส่งในตอนนี้เลยเหรอครับ เฒ่าแก่ก็เลยบอกใช่สิ ลูกค้าเขาอยากได้ในวันนี้ จะไปถึงตอนไหนก็ได้ไม่ว่ากัน ขอแค่ให้เป็นวันนี้ มันก็เลยทำให้ผมนั้นจำเป็นต้องขับรถไปส่งลูกค้าตามที่เฒ่าแก่ได้บอก ผมไม่ได้ขับรถเดินทางไปส่งของเพียงลำพังนะครับ ยังมีเด็กรถอีกหนึ่งคนที่นั่งไปด้วยกัน แม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบ ที่จะได้ขับรถในเวลากลางคืนเท่าใดนัก เพราะถนนหนทางในภาคเหนือ มันมักจะเป็นป่าเป็นเขา คดเคี้ยวนันตรายไม่ใช่น้อย แต่เมื่อเฒ่าแก่ได้สั่งมาแบบนี้ มันก็จำเป็นต้องไป ทำยังไงได้ล่ะครับเป็นลูกน้องเขา จะมาเลือกงานก็คงจะถูกไล่ออกต้องเปลี่ยนงานอีก อย่างนี้น้อย ผมก็ไม่ได้ขับรถคนเดียว ยังมีลูกน้องที่เป็นเด็กรถไปด้วย หลังจากที่ขึ้นของเรียบร้อย ผมก็ออกเดินทางในทันที ตอนนั้นมันประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ พวกผมพากันกินข้าวกันเรียบร้อย ผมก็ขับรถไปตามที่ จี พี เอส ที่บอก ซึ่งตอนที่อยู่ในเมืองนั้น มันก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด มีรถราคันอื่นๆวิ่งสวนกันไปมา แต่พอรถได้วิ่งเข้าไปในเขตที่มันเป็นป่าเป็นเขา สองข้างทางมันก็เริ่มที่จะมืดมิด ไม่มีบ้านคน ไม่มีแสงไฟแต่อย่างใด ลูกน้องที่เป็นเด็กรถก็พูดถามขึ้นมานะครับว่า ทำไมเราต้องมาส่งของในเวลานี้ด้วย พี่ดูถนนที่เราจะไปสิ มันมีแต่ป่าแต่เขาคดเคี้ยว มีแต่โค้ง แถมยังเป็นกลางคืนอีกต่างหาก จะมีผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ พอลูกน้องได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้ผมถึงกับเสียวสันหลังวาบขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ได้แต่พูดบอกลูกน้องไปนะครับว่า ใจเย็นๆมันไม่มีอะไรหรอกนะ อย่างน้อยเราก็มาด้วยกันสองคน ทำยังไงได้ล่ะเราเป็นลูกน้องเขา เขาสั่งมาก็ต้องทำตาม จากนั้นพวกผมทั้งสองคน ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีกครับ ได้แต่เปิดเพลงในรถเป็นเพื่อน จะได้ไม่เงียบเหงาจนเกินไป รถของพวกผม ก็วิ่งคดเคี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไปตามที่ จี พี เอส ได้บอกขึ้นเขาลงเขา จนกระทั่งมันได้วิ่งไปที่ถนนสายหนึ่ง ที่มันเป็นถนนค่อนข้างที่จะเก่าๆหน่อย มีใบไม้มีเศษกิ่งไม้แห้งอยู่เต็มถนน ยังกับว่าถนนเส้นนี้ มันไม่ได้มีคนสัญจรผ่านไปผ่านมา แถมบรรยากาศในตอนนั้น มันก็เย็นลงแบบแปลกๆเย็นแบบผิดปกติ ทั้งๆที่เมื่อกี้นั้น มันก็ไม่ได้เย็นอะไรขนาดนั้น จนลูกน้อง ต้องเอื้อมมือไปเพิ่มอุณหภูมิแอร์ในรถให้มันอุ่นๆขึ้นมาอีกหน่อย ทีนี้ พอรถของพวกผม ได้วิ่งขึ้นเขาไป ก่อนที่จะได้โค้งขวาไปตามถนน ซึ่งผมไม่ได้ขับรถเร็วอะไรนะครับ ด้วยความที่ไม่ชินทาง แล้วอีกอย่างมันก็เป็นถนนขึ้นเขาลงเขา ดังนั้นจึงประมาทไม่ได้ แต่พอรถของผมนี้หลุดโค้งไปแล้ว แสงไฟหน้ารถ มันกลับไปส่องให้เห็นว่า ข้างหน้าของผมในตอนนี้ มันมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้ชายคนนั้นยืนโบกมือย่อยๆยังกับต้องการจะโบกรถให้จอดอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็ทำให้ผม ต้องถึงกับแปลกใจไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะได้พูดขึ้นมานะครับว่า ใครที่ไหนมายืนอยู่กลางป่ากลางเขาคนเดียวในเวลาสองสามทุ่มแบบนี้วะ บ้านคนสักหลังก็ไม่เห็นจะมี มันไม่กลัวหรือยังไง พอผมพูดจบ ลูกน้องที่นั่งอยู่เบาะข้างกัน มันก็ได้พูดขึ้นมาบ้างนะครับว่า ลูกพี่อย่าจอดนะลูกพี่ขับรถผ่านไปเลยเชื่อผม ลูกน้องผมมันพูดขึ้นมา แบบท่าทีร้อนรนตกอกตกใจ มันก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกแปลกใจขึ้นมานะครับว่า ลูกน้องเห็นอะไรกันแน่ ทางทางที่ตอนนี้ ผู้ชายที่ผมได้เห็นยืนอยู่ข้างหน้ากำลังโบกมือย่อยๆอยู่นั้น มันก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปนี่นะ เขาไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใดอะไรนี่ แต่เมื่อลูกน้องได้บอกมาแบบนี้ แล้วอีกอย่าง กลางค่ำกลางคืนมีคนมาโบกรถอยู่กลางป่าใครมันจะกล้าจอดจริงไหมล่ะครับ ผมก็ได้เหยียบคันเร่งส่ง เพื่อที่จะผ่านผู้ชายคนนี้ไปให้มันเร็วกว่าเดิม แม้ว่าถนนในตอนนั้น มันจะไม่ค่อยดีแถมมีแต่โค้งซ้ายโค้งขวาอีกต่างหาก ทีนี้จังหวะที่รถ กำลังจะวิ่งผ่านผู้ชายที่ยืนโบกมือเย่ยๆอยู่ข้างทางนั่น หูของผมกลับได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมานะครับว่า ทำไมไม่จอด พวกมึงใจดำจัง มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับรีบหันไปมองผู้ชาย ที่ยืนอยู่ข้างถนนคนนั้นในทันที เพียงแต่ว่าในตอนนี้ ผมกลับมองไม่เห็นอะไรครับ อาจจะด้วยความที่มันไม่มีไฟข้างทางแต่อย่างใด พอไฟหน้ารถมันได้วิ่งผ่านไปแล้ว ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรข้างทางได้ แล้วทันใดนั้น มันก็ได้มีเสียงเคาะที่ตู้ทึบท้ายรถดังขึ้นมา มันก็ทำให้ผมกับลูกน้องนั้น ถึงกับต้องรีบหันไปมองหน้ากันในทันทีทันใด เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนนั้นวิ่งตามมาเคาะ เพื่ออยากที่จะให้เราจอด ผมได้แต่หันไปมองกระจกมองข้างซ้ายขวาในทันที แต่มันก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรอยู่ดีนั่นแหละครับ ด้วยความที่มันมืดไฟไม่มี และมันจะสามารถมองเห็นอะไรได้ล่ะจริงไหมล่ะครับ ผมกับลูกน้องไม่มีใครพูดอะไรออกมา ได้แต่พากันนั่งมองตรงดูถนนข้างหน้าของตัวเองไป ตอนนั้น ระยะทางที่ผมจะไปถึงหมู่บ้านที่ผมต้องไปส่งของลูกค้านั้น มันก็จะเลยอยู่ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ มันก็ทำให้ผมกับลูกน้องรู้สึกใจชื้นขึ้นมาแล้วเราว่ามันใกล้จะถึงแล้ว มันคงไม่มีอะไรอีกแล้วละมั้ง ดีไม่ดีคืนนี้ก็อาจจะพากันขอนอนอยู่ที่บ้านลูกค้าไปเลย ไม่กล้าที่จะพากันขับรถออกมาทางเดิมแน่ เพราะกลัวที่จะได้เจอผู้ชายคนเมื่อกี้ แม้จะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร ทีนี้พอรถของพวกผม ได้พากันวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆแต่ด้วยความที่มันเป็นถนนเล็กๆและก็ไม่ใช่ถนนลาดยางอะไร แถมยังเป็นหลุมเป็นบ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็เลยไม่สามารถที่จะขับรถได้เร็ว จึงได้ได้ขับรถไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แม้ระยะทางมันจะเหลือแค่สิบกิโลเมตร แต่มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเหมือนกันครับ หลังจากที่รถของพวกผม ได้วิ่งผ่านผู้ชายคนนั้นไปแล้ว คราวนี้อยู่ดีๆ กระจกฝั่งผมที่นั่งขับรถอยู่นั้น มันกลับได้มีเสียงเหมือนคนเคาะขึ้นมา มันก็ทำให้ผมนั้นต้องรีบหันควับไปมองตามสัญชาตญาณในทันทีทันใด พอผมได้หันหน้าไปมอง มันก็ทำให้ผมถึงกับร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดังเลยล่ะครับ ว่าผีหลอกผีหลอก เพราะข้างกระจกฝั่งที่ผมนั่งขับรถอยู่นั้น มันมีใบหน้าของผู้ชาย ซึ่งดูจากลักษณะท่าทางแล้ว มันก็น่าจะเป็นผู้ชายคนเมื่อกี้ เขาลอยมาข้างตัวรถด้วย ทั้งๆที่มันค่อนข้างที่จะมืดมากๆไม่มีไฟข้างทางแต่อย่างใด แต่ผมกลับสามารถมองเห็นผู้ชายคนนั้น ที่ลอยตามข้างตัวรถมาด้วย มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ดวงตาของเขานั้นลึกโบเข้าไปด้านใน ปากก็แสยยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว ใบหน้าที่ขาวซีดของเขานั้น มันกลับมีเลือดไหลปะปนออกมา แถมเขายังจ้องมองผมอย่างตาไม่กระพริบอีกต่างหาก เหมือนจะไม่พอใจที่ผมไม่จอดรถรับเขาอะไรแบบนั้น พอผมได้ร้องแหกปากว่าผีหลอกผีหลอก ลูกน้องของผมนั้น มันก็ถึงกับตัดสินใจ ลงไปนั่งอยู่ใต้เบาะไม่กล้านั่งอยู่บนเบาะตามเดิม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันได้เห็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่า ถึงได้มีท่าทีดูตกใจสักขนาดนั้น แต่ผมนี่สิครับที่เป็นคนขับรถ คงไม่สามารถที่จะลงไปนั่งใต้เบาะได้ แม้ว่าผมจะกลัวมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อข้างกระจกฝั่งที่ตัวเองนั่งขับอยู่ มันมีผีที่ลอยตามมาด้วยขนาดนี้ มันก็ทำให้ผมถึงกับไม่กล้า ที่จะหันไปมองด้านข้างอีกเลย ในใจก็ได้แต่ภาวนา ขอแม่ย่านางรถหลวงปู่หลวงตาที่อยู่บนรถคันนี้ ได้โปรดช่วยคุ้มครองให้พวกผมพากันเดินทางให้ปลอดภัย ช่วยไล่ผีตนนี้ ให้เลิกตามพวกผมที พอผมได้พูดบอกไปแบบนั้น อยู่ดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเสียงร้องของใคร ผมก็ได้แต่คิดนะครับว่า หรือว่าหลวงปู่หลวงตาแม่ยานางรถคันนี้ท่านจะช่วยเหลือ ไล่ผีผู้ชายตัวนั้นออกไปแล้ว เขาถึงได้ร้องออกมาแบบนั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะมั้ง จึงได้แต่พูดถามลูกน้องออกไป เอ็งเห็นอะไรวะ ทำไมถึงได้ลงไปนั่งอยู่แบบนั้น ขึ้นมานั่งดูถนนเป็นเพื่อนกันหน่อยสิ ทำไมต้องทิ้งกันแบบนี้ด้วย เพียงแต่ว่าลูกน้องผมนั้น มันไม่ได้พูดตอบอะไรกลับมา และแต่นั่งอยู่แบบนั้นไปตัวสั่นๆผมก็ได้แต่ขับรถของตัวเองไปนะครับ ระยะทางในตอนนี้ มันก็เหลือไม่ถึงห้ากิโลเมตรเสียด้วยซ้ำ ผมก็ได้แต่อุ่นใจขึ้นมา อีกไม่นานก็คงจะถึงหมู่บ้านที่ว่าแล้ว ผมก็ได้แต่หักพวงมาลัยไปตามเส้นทาง แต่พอได้พ้นโค้งสายนั้นไปแล้ว คราวนี้ ผมกลับได้เห็นผู้ชายคนเดิม เมื่อยืนขวางถนนจังก้าเลยล่ะครับ รถของผม ก็ได้แต่วิ่งเข้าไปใกล้เรื่อยๆมันก็ยิ่งทำให้ผมนั้น ได้มองเห็นใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจนกว่าเดิม ใบหน้าของผู้ชายคนนั้นมันแก้มตอบๆดวงตากับถลนออกมานอกเบ้าซะอย่างนั้น เนื้อตัวของเขากลับได้มีเลือดสีแดงๆไหลซึมออกมา เขาเสยยิ้ม ใบหน้าจ้องมองมาอย่างผมอย่างอาฆาต ผมในตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงดี จะขี่ฝ่าไปเลยหรือว่าจะจอดรถ แต่ด้วยสัญชาตญาณมันบอกนะครับว่า ไม่ต้องไปสนใจ ถ้าคิดว่ามันเป็นผีก็ขับรถชนไปเลย ผีก็ผีเถอะถูกรถชนจะเป็นยังไง เมื่อใจได้คิดไปแบบนั้นแล้ว ผมก็เลยได้ตัดสินใจเหยียบคันเร่ง เพื่อที่จะพุ่งเข้าใส่ผู้ชายคนนั้นไปเลยเป็นไงเป็นกัน แต่พอจังหวะที่รถของผม กำลังจะได้ชนผู้ชายที่ยืนขวางถนนจูนั้น เขากลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ยิ่งทำให้ผมนั้นยิ้มก็ได้ยิ้มอยู่ในใจนะว่า แม่ คุณผี นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็กลัวตายรอบสองนี้วะ แต่พอผมได้คิดจบเท่านั้นแหละครับ อยู่ดีๆ ผู้ชายคนนั้นก็โผล่ขึ้นมาจากด้านข้างตัวรถ มาที่กระจกด้านหน้า เหมือนจะมาขวางการมองเห็นของผมอะไรแบบนั้น มันก็ทำให้ผมตกใจเป็นอย่างมาก ถึงกับร้องขึ้นมาอย่างดัง พร้อมกับเหยียบเบรกสุดแรงเกิดในทันทีด้วยความตกอกตกใจ จนรถได้จอดสนิทหยุดนิ่ง ลูกน้องมันก็พูดถามนะครับว่า มีอะไรพี่หยุดรถทำไม ขับรถไปต่อสิอย่าจอด หลังจากนี้ตั้งสติได้ ผมก็หันไปมองถนนตามเดิมนะครับ ผู้ชายคนนั้นเขาได้หายไปแล้ว เพียงแต่ว่าหลังจากนั้น รอบๆรถกระบะที่ผมได้ขับอยู่นี้ เหมือนกับมีเสียงเคาะ ดังอยู่ซ้ายทีขวาทีหลังทีสลับกันไปมา เรียกได้ว่า พี่ตนนี้มันเล่นสงครามประสาทกับพวกผมในรถเป็นอย่างมาก มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องตัดสินใจ ที่จะสวดมนต์ออกมา เพื่อหวังจะไล่ผีผู้ชายตนนี้ ให้เลิกกวนเลิกยุ่งกับพวกผมสักที ผมเองก็เคยได้บวชมาแล้วตั้งหลายพรรษา ก็เลยพอที่จะจำบทสวดได้อยู่ ผมจึงได้แต่ท่องบทสวดอิติปิโสไปแบบนั้น จนกระทั่งได้ไปถึงหมู่บ้านของลูกค้า ซึ่งมันก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ จากที่ได้มองเห็นนั้น มันก็มีบ้านเรือนผู้คนแค่ประมาณยี่สิบหลังคาเรือนก็เท่านั้นเอง พอลงของเสร็จเรียบร้อย ลูกค้าเขาก็พูดนะครับว่า ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะที่อุตส่าห์มาส่ง ทั้งๆที่ถนนเส้นนี้นั้น มันค่อนข้างที่จะเฮี้ยนมีผีดุเป็นอย่างมากเลย เพราะมันเคยได้มีโจร มีพวกพ่อค้ายา ถูกตำรวจยิงตายมาแล้ว มันก็เลยค่อนข้างที่จะเฮี้ยน พอได้รู้แบบนั้น มันก็ทำให้ผมกับลูกน้อง ถึงกับไม่กล้าที่จะพากันขับรถกลับบ้านของตัวเองในตอนนั้นเลยล่ะครับ ได้แต่ขอนอนอยู่ที่บ้านของลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็พากันใจดีเป็นอย่างมาก ให้ที่หลับนอนแก่พวกผม ดีที่ว่าค่ำคืนนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก พอวันใหม่ ผมกับลูกน้องถึงได้พากันกลับบ้าน เฒ่าแก่ก็ถามนะว่าเมื่อคืนพากันไปนอนอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เอารถมาส่ง ผมก็ได้แต่บอกไปนะครับว่า พวกผมก็พากันนอนอยู่ที่บ้านลูกค้าสิครับ ใครจะกล้ากลับล่ะ โดนผีหลอกผีตามสักขนาดนั้น และนี่ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด